อือฮึ โอเค เหลือ Cold Stream อันนี้กับ The Last Stand นี่คือกูไม่รู้แล้วนะ มันเป็นแบบ ดี แอล ซี อะไม่ใช่แบบ ดี แอล ซี ด้วยเป็นน่าจะเป็น map fan-made เปล่าวะ ไม่รู้ว่าเป็น map Official หรือ map fan-made นะไอ้แบบเนี้ย Cold Stream เนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นเขาเรียกว่ามันไม่เหมือน The Sacrifice อะ The Sacrifice เขามีตัวอย่างมีอะไรให้ให้เห็นเลย
Fire spreading.
เนี่ย
Anyone want to pick
โอ้โห มีเทคอย่างนี้
I have no idea.
You reckon we should move out now?
อยู่ไหมเนี่ยเทคไม่อยู่วะ โอ้โห มีแต่พลั่วให้ โอเค แมปนี้มันเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย อือฮึแล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ย เอาไอ้เหี้ย
Go upstairs.
อืม
Go inbound!
อ๋อต้องไปทางนั้น
Hey, it's a spitter!
ยิงโดนปะเนี่ย
Down here.
หืม
Reloading.
โอเค
Reloading.
ถ้าเป็นแบบ fan-made กูถือว่าเป็น map ที่ทำออกมาได้ ดี
Hey, through here.
ระดับหนึ่งเลยเนี่ย แล้วตอนนั้นคืออะไรอ่ะ แม่งขี้เกียจไปดู มันบอกจูเฮียแสดงว่าน่าทางนี้น่าถูก
Reloading! Hey, through this window.
เชี่ยกูเพิ่งสังเกต กูลืมหยิบพยาบาลขึ้นมา เออไม่เป็นไร ก็คงไม่ได้ใช้อยู่แล้วแมปแรกอะมั้ง อุ้ยโหยบังคับเดินช้าด้วย
Yeah, I hear one of them spitters. Y'all ready? All right, let's open this door. Oh, hell. All right, I'm opening it. Get ready!
ข้างหลังเฮ้ยข้างหลัง
Yeah, safe house, y'all!
บังเกอร์เลย
Reloading!
Look out!
เอาเพื่อน อืมถือว่ายิงช่วยนะ
Get inside, y'all!
Reloading!
All right!
โอ้เห็นไหมพยาบาลไม่เห็นต้องหยิบเลย อือฮึ แต่หยิบหน่อยดีกว่าเพื่อความปลอดภัย กูไม่ได้เก่าเกมขนาดนั้น โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหแสบตาไอ้สัตว์เอ้ย มันจ้าซะเหลือเกิน อือฮึแสงไฟไปกินเข้าไปในดวงตา หรือส่องนานๆตาจะบอด
Watch out, Mudman! Jockey! Bit coming!
Shoot the mudmen!
What the hell's making that noise?
หืม อุ้ยเหี้ย ระวังเพื่อน โอ้โหไหนวะ โอ้ โห
Everybody up the ladder.
ไอหินเมื่อกี้กูว่าถ้าโดนนี่ล้มล้มหมดทีมนี่เชี่ยเลยนะ
Ammo here.
อือฮึขึ้นมาเพื่อน เอาขวานดีกว่า ผมชอบของมีคม
Reloading!
Reloading!
Shoot the mudmen!
เฮ้ย
Hunter! Reloading. Charger!
อือฮึ อ่ะ
Chainsaw here.
เรื่อยก็เรื่อยอ่ะ
Hey, don't shoot the car.
กูกูต้องไปทางไหนอ่ะ ไม่ใช่ เอา ออกไงทีนี้ ห้ามยิงอันนี้เนาะ อ๋อโอเค โอเครู้แล้วไปทางไหน อือฮึ เออชอบแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ยมันสว่าง ชอบเพราะมันสว่างอย่างนั้นเลย
I'm a reload.
เข้าได้ไหมเนี่ย โอเคกระสุนจะหมดแล้วเอานี้ก็ได้
Ammo here.
โอ้โหโอเคได้
Back it up.
เมื่อไหร่จะระเบิดเนี่ยเหี้ยกูก็ยิงหลายนัดเหมือนกันเนี่ย หายแล้ว อืม Beware the storm อ๋อระวังกระสายน้ำกระแสอะไรน้ำเชี่ยวอะ อ๋อแค่นั้นไปทางนี้แหละ เฮ้ยอ๋อนึกว่าแจ็คกี้ โอ้กูแทบไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
Shoot the damn thing!
ฉุกเฉิน เอ้า
Hey, get your ass up now. Come on.
เหี้ยกระสุนหมด
Heads up. Bile bomb.
นี่แหละจะไม่ค่อยอยากใช้โล่เนี่ย
Hey, it's a spitter. I got spitter shit on me. Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal. Oh, yeah.
โอเค
Come on, y'all, get inside now.
เอาอะไรดี นี่วะ
Man, we
โอ้ อันนี้
learn your ass.
ทุลักทุเลเหมือนกันนะเนี่ย อือฮึ โอเค เอาทางขาด กูต้องไปทางไหนเนี่ย โอ้โห ไปทางขาดๆอย่างเงี้ยนะ ไอ้เหี้ยถ้าเป็นเกมโซนี่ไปไม่ได้นะ แต่นี่ไม่ใช่เกมโซไปได้ โอ้ยเยอะ อย่างเยอะ อุ๊ย มึงยังมาอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยตัดไม่เข้าจริง อุ๊ย กูเห็นนะเว้ย
Jockey, jockey! Weapons. Hey, it's a spitter!
ต้องรอน้ำเขียวหาย
Y'all better not shoot that car.
อะไรวะ ไปไหน
Ammo here. Hunter!
เอากูต้องไปทางไหนอ่ะ ไปทางนี้ไม่ได้
Molotov coming!
ไม่เอาดีกว่า เอ็ม เจ็ดเก้า เนี่ย
We have got to get over that bridge.
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh, shit.
จะระเบิดป่ะ ไปนู้น
They're coming! Charger! Shoot the armored zombies in the back.
ไม่ไปทางไหนกันแน่วะเนี่ย แล้วทางอย่างเสี่ยงเลย
Down here.
อ้าวลงดิ เห็นนะ ตาวิเศษเห็น นะ
Ammo here. Big coming!
อืมปัดก็จบเลยเนี่ย อืมเมื่อไหร่เฟนตาจะหายวะเนี่ย เออ
Grabbing a pipe bomb.
เฮ้ย
Now this is a big gun.
โอ้ยน่าลองปืนนี้ แล้วคุณต้องไปทางไหน น่าจะทางนู้น ไอ้เหี้ยมีแค่ร้อยห้าสิบนัดเองเหรอ มันให้น้อยจัดๆเลยอะ โอเค ดีกว่าไม่ให้อะไรเลย
Bile bomb here.
โอ้โหอย่างเยอะ อุ๊ย
Whoa!
เฮ้ยเดี๋ยวรถลอยได้ เหียแล้ว
Bomb on the way.
ให้น้อยมากเลยอะ
Can somebody wait up? I gotta heal. That fixed me up real good.
อืม โอเค อุ้ย แรงจัดๆ เลย
Gonna heal. Yeah, safe house, y'all.
ไปกระสุนได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้ป่ะ เออ ไม่ได้
Y'all, inside now.
มีสถานะ เหมือนเนี่ย เอ็ม เจ็ดเก้า ขอพยาบาลก่อนแล้ว
Close the door.
กูเปลี่ยนดีกว่าวะ
Man, we learn your asses.
มีให้แค่ร้อยห้าสิบนัดเองอะ แรงแค่ไหนมันก็ไม่น่าพกอะ ยิงไปก็หมดแล้ว ยิงแป๊บเดียวอะ อือฮึ เอาอะไรดี สองแล้วกัน นี่ มาชเต้ อู้เยอะว่ะ
Katana here.
อืม
Hello, hello! Okay, see you soon. Thank you.
โอ้โห อย่าบอกต้องวิ่งไป make your way โอ้โห ไหนวะ
Back in the water, everybody.
โอเค นี่เสียงจ็อกกี้แต่กูไม่เห็นจ็อกกี้ นั่นไง โอ้ย ขยันยิงกูจังเลย โอเค กำลังจะหาอยู่ว่ามันอยู่ไหน ฟันแล้วก็ตายหน่อยเถอะ ชิบหายแล้ว เหี้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเค อือหือ ไปทางไหนเนี่ย
Pipe bomb here.
โอเค โอ้ยเยอะเหลือเกิน
The chopper.
เห็นจ็อกกี้แล้ว เห็นฮอแล้วด้วย
Ammo here. Come on, let's go!
ไปตรงนู้น อุ๊ยอื้อหือ อุ๊ยไอ้เหี้ยแทงอยู่บน
I'm down! Hey, I need some help over here. Let's go!
ตั้งประดักผู้เล่นจังเลย
Let's go, guys. Get to the chopper.
มันลงไปยัง เอาแล้วขึ้นยังไงอ่ะ อ๋ออยู่นี่ กูก็เดินอ้อมเลย โอเค อย่างน้อยก่อนไปกูต้องสุขภาพดี เป็นแมปที่งงๆเหมือนกันนะไอ้แมปเนี้ยแต่ไม่เป็นไรก็สนุกดีเหมือนกัน